บทที่เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าทัศนคติของเสี่ยวเหอ เมื่อรู้สึกถึงการมาถึงของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เสี่ยวซานและเม่ยกงจื่อก็กลายเป็นลำแสงสองสายและตกลงมาจากฟากฟ้า ในเวลานี้เสี่ยวซานอยู่ข้างหลังเม่ยกงจื่อด้วยมือทั้งสองข้างที่เอวของเธอออร่าของเม่ยกงจื่อได้มาถึงระดับสุดยอดของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ดวงดาวสีเงินระยิบระยับในอากาศร่วงหล่นลงมาทีละดวงส่องมาที่เธอเป็นสิ่งงดงามที่เข้าใจยาก เมื่อเห็นฉากนี้มุมปากของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็กระตุกเล็กน้อยไม่นานมานี้เมื่อเขากับเสี่ยวซานและเม่ยกงจื่อกำลังต่อสู้กันพวกเขาประสบความสูญเสียครั้งใหญ่จากการเคลื่อนไหวนี้ แม้ในฐานะจักรพรรดิฐานการฝึกฝนของเขาเองก็มีความมั่นคงอย่างยิ่งแต่เมื่อเผชิญหน้ากับเม่ยกงจื่อภายใต้พรของเสี่ยวซานท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวและพื้นที่ถูกปล้นออกไปโดยตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังของเขาในเวลานั้น และจากนั้นเสี่ยวซานก็มอบอีกอันให้เขาเขารับมันอย่างสิ้นหวังและแทบจะอาเจียนเป็นเลือดยังคงเป็นกรณีที่ความร่วมมือของพวกเขาไม่มีทักษะเพียงพอ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ย่อมแน่ใจอย่างยิ่งว่าหากเธอยังฝึกฝนเช่นนี้ต่อไปไม่ต้องพูดถึงเสี่ยวซาน แม้แต่ความสำเร็จของเม่ยกงจื่อจะไม่มีวันตกอยู่ภายใต้อดีตจักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่นี้ยังอยู่ภายใต้สมมติฐานที่ว่าเธอไม่ได้ใช้ความสามารถของเธอในการสอดแนมความลับของสวรรค์ เสี่ยวซานได้บอกจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่แล้วว่าอายุสั้นของจักรพรรดิอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่นั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับการแอบดูบนสวรรค์ของนาง ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมให้เม่ยกงจื่อพยายามใช้ความสามารถของขนนกสวรรค์ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าให้พวกเขาทั้งสองและกล่าวว่าข้ามีเรื่องจะปรึกษากับเจ้าหลังจากพูดจบสายตาก็จับจ้องไปที่เม่ยกงจื่อ เสี่ยวเม่เจ้าต้องเตรียมใจให้ดี มีอะไรเหรือคุณตาเม่ยกงจื่อถามด้วยความสงสัย จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างเคร่งครึมเสี่ยวเม่จักรพรรดิอสูรอมตะและจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลอยู่ที่นี่ ใบหน้าของเม่ยกงจื่อแข็งทื่อและเธอไม่ได้พูดอะไรสักคำ เสี่ยวซานจับมือเล็กๆของเธอส่งความอบอุ่นในฝ่ามือให้กับเธอ จุดประสงค์ของพวกเขาคืออะไรเสี่ยวซานถาม จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึมพวกเขาหวังว่าจะช่วยให้เสี่ยวเม่พยายามปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ เจ้าต้องการให้เสี่ยวเม่รู้จักบรรพบุรุษของเธอและกลับไปที่กลุ่มหรือไม่ เสี่ยวซานรีตาลงเล็กน้อย จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ส่ายหัวและกล่าวว่าไม่จริงเขาเพียงต้องการช่วยให้เธอปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ให้ตื่น เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะจำบรรพบุรุษของเธอและกลับไปยังบรรพบุรุษของเธอไม่ต้องพูดถึงว่าเสี่ยวเม่ไม่มีความรู้สึกที่มีต่อพวกเขาต่อให้เธอมีความรู้สึกตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเมืองเคอหลี่เป็นสมาชิกของเผ่าอสูรนกยูงหรือเผ่าอสูรฟีนิกซ์หรือไม่ เสี่ยวซานหันไปมองเม่ยกงจื่อเพียงเพื่อดูว่าใบหน้าสวยของเธอซีดเล็กน้อยและดวงตาของเธอก็กระพริบด้วยการแสดงออกที่ซับซ้อนมาก เสี่ยวซานบีบมือเล็กๆของเธอเบาๆแล้วพูดว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันทางจิตใจเจ้าสามารถทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการไม่มีใครบังคับเจ้าได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าและกล่าวว่าข้าหมายความอย่างเดียวกันเจ้าจะเห็นพวกเขาก็ต่อเมื่อเจ้าตกลง ถ้าไม่ตกลงข้าจะปล่อยพวกเขาไปอย่างไรก็ตามพวกเขาตกลงกันแล้วเมื่อเจ้ากลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตพวกเขาจะสนับสนุนเจ้าโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ว่าเจ้าจะมีตัวตนของมนุษย์หรือไม่ก็ตาม ข้าคิดว่าแค่นี้เพียงอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว นอกจากนี้หากเจ้ามีสายเลือดฟีนิกซ์อีกสายหนึ่งได้คงจะเป็นข้อได้เปรียบใหญ่สำหรับเจ้า เสี่ยวซานเก่งในการหลอมรวมของสายเลือดต่างๆในเรื่องนี้คำแนะนำของเขาเกี่ยวกับเจ้าควรจะทำให้เจ้ามีพลังมากขึ้น เสี่ยวซานพยักหน้าเล็กน้อยถ้าเม่ยกงจื่อมีสายเลือดฟีนิกซ์อีกสายหนึ่งความแข็งแกร่งของเธอก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังจะง่ายต่อการฝ่าฟันจักรพรรดิในอนาคตฟีนิกซ์และนกยูงสามารถพูดได้ว่าเป็นราชาแห่งนก แม้ว่าทั้งสองจะต่อสู้กันมานานหลายปีพวกเขาทั้งคู่เป็นสายเลือดอันดับต้นๆของนกเป็นไปได้ว่าทั้งสองสายเลือดจะเข้ากันได้เสี่ยวซานได้ลองสิ่งนี้แล้วตัวเขาเองมีความสามารถของทั้งสองสายเลือด หากมันถูกแทนที่โดยราชาอสูรนกยูงก่อนการฟื้นคืนชีพเม่ยกงจื่อจะปฏิเสธอย่างแน่นอนโดยไม่ลังเล แต่ตอนนี้ราชาอสูรนกยูงฟื้นคืนชีพแล้วในแง่หนึ่งการแก้แค้นจากการฆ่าพ่อของเธอไม่มีอีกต่อไปและที่จริงแล้วคือบิดาผู้ให้กำเนิดของเธอนั่นเอง ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิด แม่ของเธอจะเกลียดชังเขาเพียงใดแต่ความสัมพันธ์ทางสายเลือดยังคงมีอยู่ เม่ยกงจือมองไปที่เสี่ยวซานราวกับขอความช่วยเหลือเสี่ยวซานสามารถเห็นได้จากตาของเธอว่าเธอไม่รู้ว่าจะเลือกอย่างไร เสี่ยวซานรีตาลงเล็กน้อยแล้วพูดว่าทำไมเราไม่ทำแบบนี้มาถามความคิดเห็นของเสี่ยวเหอเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน ข้าคิดว่าความคิดเห็นของเขาจะเป็นประโยชน์กับเจ้ามากถ้าเขาสนับสนุนเจ้าก็อาจจะให้ลอง ตาของเม่ยกงจือขยับใช่แล้วราชาอสูรนกยูงและจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลเป็นศัตรูตัวฉกาจ หากเธอมีสายเลือดฟีนิกซ์เขาจะคิดยังไงกับเธอแต่ถ้าเขาเห็นด้วยกับเธอ เธอก็จะไม่ต้องวิตก ลึกลงไปในหัวใจของเธอท้ายที่สุดเธอยังต้องการพบพ่อของเธอด้วยตัวเอง ไปกันเถอะไปพบกับเสี่ยวเหอ นับตั้งแต่เขาฟื้นตัวเสี่ยวเหอก็ได้ดูแลร่างกายของเขาด้วยความช่วยเหลือของเสี่ยวซาน ฝึกฝนเทคนิคจิตใจของนิกายกายาสถิตมันเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องแม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะบรรลุถึงร่างกายสีทองที่ปราศจากการรั่วไหลเช่นเสี่ยวซานแต่ในขณะที่เขายังคงรักษาร่างกายของเขาเสี่ยวเหอค่อยๆรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างร่างกายมนุษย์และเผ่าอสูรนกยูง ร่างกายมนุษย์มีความอดทนและเปิดกว้างมากในตอนแรกเขารู้สึกว่าร่างกายมนุษย์อ่อนแอเกินไปเมื่อเทียบกับร่างกายของเผ่าอสูรนกยูง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาเริ่มค้นพบว่าร่างกายมนุษย์มีประโยชน์มากเกินไปมีความรู้สึกของการเกิดใหม่ทุกวันเขาไม่สามารถรู้สึกได้ถึงขีดจำกัดของร่างกายนี้นี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดในการฝึกฝนอสูรคือความแข็งแกร่งของสายเลือดยิ่งสายเลือดมีความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีศักยภาพมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งระดับเลือดต่ำเท่าใดศักยภาพก็จะยิ่งอ่อนแอลงมันไม่ดีที่จะสามารถเติบโตได้ในระดับหนึ่ง ราชาอสูรนกยูงคิดว่าตัวเองฉลาดมากแต่ในอดีตไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถแตะธรณีประตูของจักรพรรดิได้ เขาทรงพลังในระดับของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แต่หากปราศจากการสนับสนุนจากสายเลือดที่กดขี่ข่มเหงทุกอย่างก็ไร้ประโยชน์ แต่ร่างกายมนุษย์ไม่ใช่แบบนี้ศักยภาพของมนุษย์ทำให้เขารู้สึกไม่มีที่สิ้นสุดเขาไม่มีเลือดของเทพอสูรแต่มีเลือดมนุษย์บริสุทธิ์ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้สายเลือดมนุษย์ของเขาก็ดีขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นทุกวันเขารู้สึกได้ว่าหากเขามีการแปลงร่างเป็นอสูรอีกในอนาคตเขาควรจะสามารถพัฒนาไปถึงระดับเก้าได้ในเวลาอันสั้นและเขาจะพยายามก้าวข้ามภัยพิบัติในอนาคต ยิ่งเขาฝึกฝนมากเท่าไหร่ราชาอสูรนกยูงก็ยิ่งสนใจในร่างกายมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นและยิ่งพอใจกับสถานะปัจจุบันของเขามากขึ้นเท่านั้นเขายังรู้สึกว่าการปลูกฝังใหม่กับร่างกายมนุษย์อาจเป็นไปได้ที่จะสัมผัสจักรพรรดิในอนาคต ประตูเปิดออกเสี่ยวซานเม่กงจื่อและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มารวมกัน เสี่ยวเหอผู้ฝึกฝนวิธีการแบ่งเบาบรรเทาที่เสี่ยวซานสอนหยุดกระทันหันมองดูพวกเขาที่มาด้วยความประหลาดใจ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่โดยพื้นฐานแล้วไม่เคยมาที่นี่โดยปกติเสี่ยวซานพาเม่กงจือมาพบเขาแล้วทำไมครั้งนี้พวกเขามารวมกัน เสี่ยวซานนำเม่กงจือไปที่ด้านหน้าของราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่และพูดตรงไปที่ประเด็นจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่พวกเขามาที่นี่เพื่อตามหาเสี่ยวเม่ย เสี่ยวเหอขมวดคิ้วเล็กน้อยจำบรรพบุรุษและกลับไปที่เผ่าเหรอเจ้าต้องการให้เสี่ยวเม่ปลุกสายเลือดฟีนิกซ์หรือไม่ เสี่ยวซานพยักหน้า เม่กงจือมองพ่อบุญธรรมของเขาด้วยสายตาที่ซับซ้อน เสี่ยวเหอหัวเราะไปเถิดสัญญากับพวกเขามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ดีและไม่มีอันตรายทำไมไม่เห็นด้วยล่ะ อย่างไรก็ตามพยายามดิ้นรนเพื่อให้ได้เงื่อนไขมากที่สุดตัวอย่างเช่นเจ้าไม่สามารถเลือกปฏิบัติต่อตัวตนของมนุษย์ได้ เขาจะสนับสนุนเจ้าเมื่อเจ้าเป็นจักรพรรดิยิ่งกว่านั้นหากเป็นการปลุกสายเลือดฟีนิกซ์ข้าได้ล้างลักษณะสายเลือดฟีนิกซ์ของเจ้าทั้งหมดแต่คุณลักษณะฟีนิกซ์ในกระดูกของเจ้ายังคงอยู่ ดังนั้นหากเจ้าตื่นขึ้นอย่าเป็นเหมือนชายคนนั้นหลินซีโม่ตระกูลฟีนิกซ์คริสตัลโดยอยู่ที่ด้านล่างของกลุ่มอสูรฟีนิกซ์ ถ้าไม่ใช่เพราะโอกาสจากจักรพรรดิอสูรคริสตัลหลินซีโม่จะไม่มีวันไปถึงระดับของจักรพรรดิ ถ้าพวกเขาต้องการปลุกสายเลือดฟีนิกซ์เจ้าพวกเขาจะต้องฉีดความบริสุทธิ์ให้กับเจ้าต้นกำเนิดของสายเลือดหากเจ้าไม่ตายต้นกำเนิดของสายเลือดของจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่เป็นสายเลือดที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลฟีนิกซ์ ดังนั้นมันต้องดี